คลิปแบบนี้ตัดต่อง่ายมากๆ ดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า ขั้นตอนแรกเรามาดูวิธีการถ่ายคลิปกันก่อนค่ะ เราจะถ่ายสองคลิปนะคะ
สามสองเริ่ม
คลิปแรกจะให้น้องถือรีโมทแล้วก็ยกขึ้นยกลงค่ะ
ต่อ เริ่ม
ส่วนคลิปที่สองก็จะให้น้องนั่งอยู่เฉยๆแล้วทำหัวดุกดิกดุกดิกแบบนี้ค่ะ ได้คลิปแล้วเราไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเปิดแอป CapCut ขึ้นมาค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เราจะเลือกคลิปสองคลิปที่เราถ่ายเอาไว้เมื่อกี้ขึ้นมานะคะ เราจะใช้เคอร์เซอร์เลื่อนหาตำแหน่งที่น้องผู้หญิงเริ่มกดรีโมทค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดแบ่งฉากค่ะ ไปจิ้มที่คลิปที่สองหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อน คลิปจะลงมาอยู่ในบรรทัดที่สองค่ะ กดค้างที่คลิปค่ะ แล้วเลื่อนเดินหน้าไปอยู่ในตำแหน่งที่น้องกดรีโมทที่เราแบ่งฉากไว้เมื่อกี้ค่ะ กดที่คลิปหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันมาสก์เลือกแนวนอนค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่เส้นสีเหลืองค่ะ แล้วหมุนตามคลิปเลย เรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันลบ บี จี ค่ะ เลือกลบออกโดยอัตโนมัติ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ กดย้อนกลับค่ะ กด keyframe เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้านิดนึงค่ะ จากนั้นใช้นิ้วกดค้างที่ตัวน้องเสื้อสีฟ้า แล้วเลื่อนขึ้นตามรีโมทไปเลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อย กดค้างที่น้องเสื้อสีฟ้าแล้วเลื่อนตามรีโมทไปเลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อย กดค้างที่น้องเสื้อสีฟ้าแล้วเลื่อนตามรีโมทไปเลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อย กดค้างที่น้องสีฟ้าแล้วเลื่อนตามรีโมทไปเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าจะจบคลิป และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปใช้งานเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ